สวัสดีครับสวัสดีนะครับผมพี่น้องนะครับผม เอฟ ซี นะครับผมร้านเบนซ์ออดิโอทุกๆท่านนะครับผมมื้อนี้นะครับผมกะพบกันอีกคือเก่านะครับเนาะกับบรรยากาศยามมื้อแลงนะครับผมกับอ่าบรรยากาศสินค้าเครื่องเสียงมือสองนะครับเนาะ กับร้านเบนซ์ออดิโอนะครับผมจังหวัดอ่าอำเภอสุวรรณภูมินะครับผมจังหวัดร้อยเอ็ดนี่แหละครับผมสำหรับอ่า เครื่องเสียงมือสองนะครับเนาะมื้อนี้นะครับก็มีสินค้ามาครับ มาใหม่หลายรายการนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตู้ลำโพงนะครับ power amp นะครับผม แล้วก็ดอกลำโพงนะครับเนาะหรือว่าจะเป็นอ่าโครงรถแห่ก็มีนะครับเนาะนี่ครับโครงรถแห่นะครับเนาะวันนี้มีเข้ามาคันหนึ่งครับกำลังอ่าเลือทยอยลงรถครับผมนี่ครับไม่ว่าจะเป็นนะครับ อ่าระบบนะครับผม เครื่องปั่นไฟนะครับนี่ครับผมเครื่องปั่นไฟก็มีนะครับผม สวยๆนะครับผมเครื่องปั่นไฟนะครับของอ่าโบ๊ทนะครับผมตัวนี้เป็นดีเซลนะครับเครื่องปั่นไฟดีเซลนะครับนี่เก็บเสียงนะครับแบบเงียบนะครับ อ่ามีเข้ามาตัวหนึ่งนะครับผมหาจุดหานะครับผมหาจุดหานะครับ เค วี เอ นะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาชมด้านในเลยนะครับเนาะ นะครับผมนี่ครับ ด้านในนะครับ เครื่อง นะครับแห่งสวยงามนะครับผมเครื่องแห่งสวยงามนะครับ ก็ซื้อไม่ก็สามเกือบสามหมื่นกว่าบาทนะครับเนาะสามหมื่นกลางสามหมื่นกลางๆนะครับตัวนี้ก็เป็นมือสองนะครับสภาพไว้เพื่อว่ายังสวยนะครับเนาะ ตัวนี้ถ้าผู้ใดอยากได้นะครับอ่าพร้อมใช้งานนะครับผมขายอยู่นะครับสองหมื่นสามพันห้าร้อยบาทนะครับเนาะสองหมื่นสามพันห้าร้อยบาทนะครับสำหรับเครื่องปั่นไฟนะครับผมของโบสนะครับเนาะหรือว่าจะเป็นนะครับ step down นะครับนี่ครับ อ่า step down สยามนีออนนะครับ step down สยามนีออนนะครับมีเข้ามาหนึ่งเครื่องนะครับ ตัวนี้นะครับขนาดหกสิบแอมป์นะครับ ขนาดหกสิบแอมป์นะครับราคานะครับขายอยู่นะครับตัวละอ่า สี่พันแปดร้อยบาทนะครับเนาะนะครับ สี่พันแปดร้อยบาทนะครับหกสิบแอมป์สยามนีออนนะครับผู้ใดอยากได้นะครับก็ติดต่อเข้ามานะครับ กำลังหลือลงรถนะครับเนาะ นี่นะครับบ่ว่าสิเป็นโครงรถแห่นะครับเนาะโครงรถแห่กะนี่ครับ โครงรถแห่ก็เป็นเหล็กนะครับนี่ครับจานหางสิมีป้ายไว้นิ่นให้มีอ่าเป็นอ่าเป็นแผ่นหยังก็เขาเอิ้นเป็นไม้อัดเนาะครับเนาะมีหลังคานะครับ มีหลังคาแล้วก็นี่ครับตู้ชุดหน้า นะครับนี่ตู้ชุดหน้าครับกำลังตัดลงครับ ตัวนี้เดิมๆก็สิเป็น เสียงกลางนะครับ ด้านหน้านะครับสี่ใบนะครับเสียงกลางด้านหน้าสี่ใบนะครับ กำลังตัดลงนะครับเหลือสองใบแล้วนะครับ อ่าเบส นะครับเบสก็จะเป็นเบสหกใบนะครับเบสหน้าหกนะครับหลังสองหน้าหกหลังสองนะครับนี่ ด้านหลังสองใบนะครับจะอยู่หม่องนี้นะครับแล้วก็เสียงกลางจะอยู่หม่องหันนะครับอยู่หม่องด้านบนนะ อันนี้เสียงตู้เบสอยู่นี่นะครับ <coughs> โครงรถแห่ก็ขายนะครับโครงรถแห่นะครับนี่ หลังคานะครับมาตรฐานนะครับ ใส่กับรถ อ่าตอนเดียวนะครับใส่กับรถตอนเดียวได้นะครับนี่ครับมันจะอยู่ ลักษณะนี้นะครับเนาะจะยึดนี่ครับโค้งจะยึดอยู่กับรถแบบนี้นะครับ ใส่กับรถกับว่าตอนเดียวได้นะครับอุปกรณ์เดียวผมแถมให้เบิร์ดเลยนะครับ ขายบ่แพงครับโค้งนะครับขายบ่แพงนะครับเก้าพันแปดนะครับ โค้งรถแห่นะครับระบบไฟพวกนี้นะครับผมจะบ่ถอดเลยนะครับนี่ระบบไฟแต่ว่าตัวนั้นผมถอดนะครับสองอันนะระบบไฟแสงสีนะครับจะบ่ถอดนะครับให้ไปเบิร์ดนะครับพวก พวกป้ายไว้นิ่นนี่ให้ไปเบิร์ดเลยครับนี่นี่ครับ ครับสังกะสีนะครับก็ติดฉนวนกันความร้อนนะครับกันเสียงดังพร้อมนะครับ เก้าพันแปดนะครับราคานะครับโค้งรถแห่นะครับ นี่ครับมองเตือนน้ำมันนะครับก็จ่อไว้ให้พร้อม มองเตือนน้ำมันจ่อให้พร้อม อ่ะ สำหรับผู้ใดสนใจนะครับเนาะเดี๋ยวพาชมด้านบน นี่ครับ ด้านบนนะครับก็จะเป็นไม้อัดนะครับปูพื้นให้เรียบร้อยนะครับนี่ นี่ครับมีหลังคาให้เรียบร้อยนะครับเนาะ นะครับผู้ใดอยากได้นะครับ โทรเข้ามาติดต่อกับผมนะครับเนาะโทรเข้ามาติดต่อกับผมร้านอ่าเบนออดิโอสุวรรณภูมินะครับศูนย์แปดสามนะครับสามสี่สามนะครับสองเจ็ดสามเจ็ดนะครับเดี๋ยวเบอร์โทรนะครับเอาใต้คลิปก็ได้นะครับเนาะ แล้วก็ จะเข้ามาก็จะเป็นตู้นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นตู้อ่าเอพอนนะครับผมตู้เอพอนนะครับ เข้ามาทั้งเบิร์ดอยู่แปดใบนะครับ เข้ามาอยู่แปดใบนะครับสภาพ สภาพก็ตามรูปเลยครับก็ถือว่ายังสวยอยู่ครับสภาพนะครับ ขอบเล็กนะครับสีระเบิดนะครับ หูจับนะครับด้านหลังก็จะเป็นเพจสเปคอนนะครับนี่ ตู้หัวก็ลงนะครับเพราะท่านทำความสะอาดนะครับอ่ะ นะครับวันนี้มันคำแล้วครับวันนี้ก็ตามสภาพเลยกันแล้วกันนะครับบ่ได้ทำความสะอาดนะครับเนาะ นี่ครับสเปคอนนะครับมีแผ่นเพจนะครับ นี่ครับแผ่นหลังนะครับ ตู้ไม้นะครับบ่หูบ่บวมนะครับ สวยนะครับนี่ครับ นี่ครับผมสวยนะครับผมสวยสวย นะครับ ตัวนี้ขายอยู่ใบละ อ่าเอพอนนะครับเอพอนสิบแปดนิ้ว ตู้เอพอนสิบแปดนิ้วนะครับมีทั้งเบิร์ดแปดใบนะครับมีทั้งเบิร์ดแปดใบ ขายใบละพันสี่ครับ ขายใบละพันสี่นะครับราคานี่ผู้ใด เบิ่งคลิปก่อนเอาไปก่อนนะครับใบละพันสี่บ่รวมส่งนะครับผู้ใดอยู่ไกลนะครับจะส่งได้นะครับแต่ว่ามีค่าจะส่งเพิ่มอีกมานะครับเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับประมาณใบละสามร้อยนะครับถ้าภาคอีสานเฮาเนาะ ภาคอีสานใบละสามร้อยครับแต่ว่าแต่ภาคเหนือภาคกลางภาคใต้นะครับประมาณใบละห้าร้อยบาทนะครับเนาะนี่ครับสำหรับค่าส่งนะครับส่วนผู้ใดมารับเองหน้าร้านนะครับใบละหนึ่งพันสี่นะครับผมตัวนี้นะครับสิบแปดนิ้ว แล้วก็ อ่ะ ต่อมานะครับก็จะเป็นอ่าสิบแปดนิ้วคือกันนะครับตัวนี้เป็นตู้แผ่นดินไหวนะครับแผ่นดินไหวนะครับอ่ะเดี๋ยวเบิ้งครับด้านขา นี่ครับ แผ่นดินไหวนะครับ ตัวนี้เป็นหูจับธรรมดานะครับมีโลโก้นะครับมีแต่เบคอน อ่าสีระเบิดขอบเล็กนะครับนี่ครับ สีระเบิดขอบเล็กนะครับผม ตัวนี้มีสี่ใบนะครับสำหรับตัวหูจับธรรมดานะครับมีสี่ใบนะครับ ขายอยู่ใบละอ่าหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะครับเนาะ ใบละหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะครับส่งภาคอีสานใบละสามร้อยครับภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ใบละห้าร้อยบาทนะครับสำหรับค่าส่งนะครับ รับเองนะร้านใบละหนึ่งพันเจ็ดนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับก็สิเป็นตู้แผ่นดินไหวกันนะครับ อ่านี่ใบละพันเจ็ดนะครับถ้าหูจับธรรมดานะครับใบละพันเจ็ดหูจับธรรมดาก็คือแบบนี้เนาะ ตะแกรงแบบนี้ตะแกรงมีฟิลเตอร์นะครับ ขอบเล็กสีระเบิดใบละพันเจ็ด ตัวนี้ อ่ะหูจับเล็กนะครับหูจับเล็ก ตะแกรงปั๊มซีระเบิดนะครับ ตัวนี้หูจับเหล็กผมขอขึ้นมาอีกใบละสองร้อยนะครับ เป็นใบละหนึ่งพันเก้านะครับเนาะ ใบละหนึ่งพันเก้าร้อยบาทนะครับสำหรับอ่าแผ่นดินไหวนะครับหูจับเหล็กนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับนี่ ด้านหลังก็สิอ่าพิเศษก็คือเป็นแผ่นเพจแบบนี้นะครับ เป็นแผ่นเพจสเปคอน ตัวพันเจ็ดนี่จะเป็นแบบนี้นะครับพันเจ็ดนะครับพันเก้าเป็นแบบนี้นะครับ เพิ่มอีกสองร้อยนะครับตัวมีสองใบนะครับเนาะมีสองใบ นะครับ เราก็มีไม้ลอยอ่ะ มีไม้ลอย นะครับ ตัวนี้เป็นไมค์ลอยของ Shure นะครับ ยู อาร์ ยี่สิบสี่ ดี นะครับผม ยู อาร์ ยี่สิบสี่ ดี นะครับ มีสองตัวนะครับนะ นี่ครับผมสภาพสวยๆนะครับพร้อมใส่งานนะครับผม มีเสานะครับ มีอะแดปเตอร์ให้เรียบร้อย มีชุดใหญ่ให้เรียบร้อยนะครับ ในถุงนี้นะครับ ครบเสร็จนะครับผม จากราคาปกตินะครับ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ อ่ะ ในช่วงพิเศษไลฟ์สด YouTube มื้อนี้นะครับ เอาไปเลยครับผม ราคานะครับผม สามพันสามร้อย บาทนะครับ สามพันสามร้อย บาทเนาะสำหรับ Shure ยู อาร์ ยี่สิบสี่ ดี นะครับ ตัวนี้นะครับ ไมค์คู่นะครับ ไมค์คู่ สามพัน สามพันสามร้อยนะครับ สามพันสามร้อยนะครับผมผู้ใดโอนมานะครับส่งให้ฟรีพร้อมนะครับ แต่ว่าถ้าผู้ใดเก็บเงินปลายทางนะครับ ก็มีค่าส่งเพิ่มขึ้นมาอีกเนาะ แล้วก็ ตัวนี้ก็เป็นไมค์คู่คือกันนะครับ ไมค์คู่คือกันนะครับ แต่ว่ายี่ห้อนี่ผมไม่แน่ใจนะครับน่าจะเป็นของอ่าบริษัท อ่าค่านี้นะครับ เป็นของบริษัทของค่านี้นะครับ ตัวค่าบานนะครับ เป็นของค่านี้นะครับ มีการกิ่งไห้นะครับสองตัวนะครับ ตัวไม้นะครับ สวยงามนะครับนี่ครับ เสียงดีนะครับร้องแล้วเสียงดีอยู่ นะครับอะแดปเตอร์นะครับ อ่าเสานะครับสองเสานะครับ นะครับ แล้วก็นี่ครับชุดใหญ่เสามาให้เรียบร้อยนะครับหน้าตา body ดีไซน์สวยงามนะครับเนาะ แล้วก็ด้านหลังอ่าด้านหลังนะครับ ก็สิเป็น เอ็ก แอล เอ็ก แอล อาร์ แล้วนะครับ นี่แจ็คโฟนนะครับอ่าด้านหลัง นะครับ อ่าตัวนี้เรียกเป็นว่าของเป็นไมค์ค่านี้กันแล้วกันนะครับ เพราะว่าลูกค้าเพิ่นบอกมาว่าจังซั่นเนาะเป็นไมค์ของค่านี้กันแล้วกัน ตัวนี้ผมขายอยู่ชุดละนะครับ ชุดละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับนะครับนี่ ชุดละ สองพันห้าร้อย นะครับ มีหนึ่งชุดนะครับ อืมนะครับ ชุดละ สองพันห้าร้อย นะครับโอ้ย อ่ะชุดละ สองพันห้าร้อย แล้วก็ตัวนี้นะครับ ของชัว ยู อาร์ สอง ซี นะครับ ชุดละ สามพันสามร้อย นะครับเนาะชอบสุดใดมาสุดใดก็โทรเข้ามาติดต่อครับศูนย์แปดสามนะครับศูนย์แปดสาม สามสี่สามนะครับสองเจ็ดสามเจ็ดนะครับศูนย์แปดสาม สามสี่สาม สองเจ็ดสามเจ็ดนะครับ อ่าตัวต่อมาครับไปแบบเร็วๆเลยค่ะเดียวกันหน่อยครับคลิปนี้ นะครับได้ใกล้สิได้เวลาปิดร้านแล้วนะครับก็ ตัวนี้นะครับผมเป็นอ่า Power เอ เจ นะครับ Audio Jockey นะครับ Microtech สามพัน วี แซด นะครับตัวนี้เป็น Power Amp นะครับอ่ารุ่นยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ขายดีนะครับผมแล้วก็คนใส่หลายนะครับเนาะการตลาดเพิ่นก็ยังตอบรับดีอยู่นะครับนี่ครับ เอ เจ นะครับ Audio Jockey นะครับ สามพัน วี แซด นะครับ ตัวนี้ราคาทั่วไปเขาก็จะขายกันอยู่ประมาณเก้าพันกว่าบาทครับ เก้าพันกว่าบาทนะครับเนาะ นี่นะครับเก้าพันกว่าบาทแต่ว่ามื้อนี้นะครับคือเก่าละราคา ไลฟ์สด YouTube นะครับต้องพิเศษแน่นอนนะครับเอาไป แปดพันห้าร้อย นะครับผม รับไปเลยนะครับผม แปดพันห้าร้อย บาทนะครับผมอ่านี่ครับ Audio Jockey นะครับ เอ เจ นะครับ สามพัน วี แซด ราคาเพียงนะครับ แปดพันห้าร้อย สวยๆนะครับนี่ ตำนี้แค่บ่กี่จุดนะครับแต่ว่านี่ก็โอเคนะครับสวยอยู่นะครับ นี่ครับด้านข้าง ก็โอเคนะครับ สวยงามนะครับ นะครับแปดพันห้าร้อยบาทนะครับสำหรับผู้ใดรับก็โทรเข้ามาติดต่อนะครับโทรเข้ามาติดต่อนะครับศูนย์แปดสามนะครับสามสี่สามสองเจ็ดสามเจ็ดนะครับแอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับเนาะแล้วก็ ต่อมานะครับผมเป็น power amp amp อ่าของ โปรยูโรเทคครับโปรยูโรเทคเป็นรุ่น เอ็ม เอ สองพันห้าเนาะครับเป็นรุ่น เอ็ม เอ สองพันห้านะครับตัวนี้สิบแปดนิ้วได้ครั้งละสามถึงสี่ดอกนะครับผมสิบแปดนิ้วได้สามถึงสี่ดอกเลยนะครับ ครับขางขางขางละสี่ดอกเลยนะครับนี่ นะครับ นี่ครับด้านหลังนะครับผมพัดลมสองตัวนะครับพัดลมใหญ่ระบายความร้อนนะครับสายไฟนะครับมาตรฐานนะครับผมเบอร์ใหญ่นะครับนี่ สายไฟมาตรฐานเราก็สวยงามนะครับเนาะนี่ครับสัญญาณ input เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ output นะครับมีหลายแบบนะครับเนาะ นะ สภาพโดยรวมนะครับสภาพโดยรวมด้านบนนะครับเบิ้ง สวยงามนะครับสวยงามเลยตัวนี้นะครับอ่ะ นี่ครับผม เอ็ม เอ นะครับสองพันห้าร้อยนะครับราคานะครับหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยนะครับลดไปหนึ่ง หนึ่งพันบาทนะครับลดไปพันหนึ่งนะครับลดไหนพันหนึ่ง นะครับเหลือหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับสำหรับอ่า เอ็ม เอ สองพันห้าร้อยนะครับสิบแปดนิ้วข้างละสามสี่ดอกใส่ไปเลยครับนี่ครับขับเบียดครับใส่ไปเลยครับ หกดอกแปดดอกสบายครับผมนี่ครับ เอ็ม เอ สองพันห้าร้อยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาครับเป็นรุ่นน้อยแบบนี้โปรยูโรเทคคือกันนะครับเป็นโปรสองพันห้าร้อยครับ โปรสองพันห้าร้อยนะครับอันนี้เป็นซื้อรุ่นนะครับว่ามันวัดเด้อนี่สิว่าสองพันห้าร้อยซ้ำกันมันคือพอกันบ่แม่นเด้ครับอันนี้เป็นรุ่นมันครับ อันนี้โปรยูโรเทคนะครับโปรสองพันห้าร้อยนะครับผมตัวนี้ครับกลางนะครับหรือว่าสิบแปดนิ้วข้างละใบได้อยู่นะครับหรือว่าขับกลางสิบสองนิ้วนะครับข้างละ สองใบถึงสามใบนะครับสองดอกถึงสามดอกนั่นแหละนะครับเนาะได้อยู่นะครับหรือว่าไปครับมอนิเตอร์ครับแหลมนะครับดีเลยนะครับ ตัวนี้ราคาบ่แพงครับผมราคาบ่แพงดีไซน์สวยงามครับนี่ครับ นี่ครับอ่า อ่าอหย่างก่อน สภาพภายนอกนะครับเนาะ ราคานะครับผมขายอยู่ จากสามพันห้าลดไป ลดไปสามร้อยครับเหลืออยู่สามพันสามร้อยบาทนะครับผม เหลือเพียงสามพันสามร้อยบาทนะครับอ่ะเบื้องด้านหลังอ๋อ เบื้องด้านหลังครับ นี่ครับผมด้านหลังนะครับพัดลมนะครับมีฝาครอบโอ้ดีงามเลยครับนี่แล้วก็โอ้มีคอนในตัวครับนี่มีคอนในตัวครับตัวนี้มีคอนอ่าเบรกกลางแหลมในตัวนะครับตัดแยกได้เลยนะครับเนาะฟังก์ชัน เสริมขึ้นมาอีกนะครับสเปคคอนนะครับแบบคันสายนะครับสายไฟนะครับปลั๊ก เอ ซี นะครับสามพันสาม นะครับสำหรับอ่า โปรโลเทคนะครับสภาพสวยๆนะครับ สามพันสามร้อยบาทเท่านั้นแล้วก็ต่อมาครับตัวนี้เป็นพียักษ์ไงครับผมอันนี้ครับมาสเตอร์ดีไซน์นะครับ อันนี้เป็นแอม แบบคุณภาพสูงเหรอครับนี่คุณภาพแบบสูง อ่าใส่งานแบบดีแล้วครับนี่ครับราคาสูงเลยครับตัวนี้นะครับแต่ว่าคุณภาพก็สุดยอดเลยนะครับตัวนี้รองรับครับยี่สิบเอ็ดนิ้วได้ขางละสี่ดอกครับผม ยี่สิบเอ็ดนิ้วได้ขางละสี่ดอกนะครับสิบแปดนิ้วได้ขางละสี่ดอกครับ ยี่สิบเอ็ดนิ้วก็ได้ขางละสี่ครับผมเป็น power amp นะครับ Master Design นะครับผม Master Design นะครับเป็นรุ่น เอ็ม ที นะครับ เจ็ดพัน นะครับรุ่น เอ็ม ที เจ็ดพัน นะครับ ตัวนี้มือสองนะครับ อ่าผมขายอยู่ แผ่นละ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ แผ่นละ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับผมเป็นคาร์ด เอช ดี นะครับนี่ คาร์ด เอช ดี นะครับผมเป็นคาร์ด เอช ดี ราคานะครับ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับแต่ว่าในเน็ตในกลุ่มเขาก็ขายกันอยู่สองเก้าห้าคนละนะครับแต่ว่าผมก็ลดไป สองพัน เนาะเหลือ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับอ่า Power Amp Master Design นะครับเป็นหม้อแปลงนะครับตัวนี้เป็นหม้อแปลงใหญ่นะครับ เป็นหม้อแปลงใหญ่เลยนะครับเป็นหม้อแปลงวงกลมนะครับ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ sub สิบแปด นิ้วข้างละซี่ยี่สิบเอ็ด นิ้วข้างละซี่นะครับซื้อไปลองเลยครับบ่ตัวแน่นอนนะครับแรง นะครับผมตัวนี้เป็นสินค้ารุดจำนำครับ ของลูกค้ามันเอามาจำนะครับเป็นบ่มาไทยนะครับมันรุดละหลายเดือนละ นะครับ นี่ครับสายไฟนะครับเบอร์ใหญ่นะครับสามขายังอยู่ครบนะครับเนาะ Master Design นะครับ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับ Master Design เนาะผู้ใดอยากได้นะครับนี่ ขายครับแล้วก็ต่อมานะครับผมเป็น Power Amp ประกอบนะครับผมตัวนี้เป็น Power Amp ประกอบของยี่ห้อ Sound Active นะครับผม Sound Active Turbo นะครับ Pro สามพันหกร้อยนะครับผม เป็นของซางเซียนนะครับอ่าอำเภอเกษตรวิสัยนะครับผมจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ซื้อของซางเซียนนี่ครับ Pro Active นะครับ Sound Sound อีหยังก่อน Sound Active นะครับชื่อเสียงดังนะครับสำหรับภาคอีสานผมนะครับสำหรับภาคอีสานแถวเขตร้อยเอ็ด สารคามกาฬสินธุ์แถวนี่แหละครับภาคอีสานตอนล่างผมนี่แหละนะครับ ชื่อเสียงมันโด่งดังนะครับนี่ นะครับขายดีนะครับสำหรับของซางเซียนนะครับเพราะว่ามันมาตรฐานตัวครับนี่ ตัวนี้นะครับ ขางละ สองพัน วัตต์นะครับนี่ขางละ สองพัน วัตต์นะครับหม้อแปลงใหญ่ครับผมมือมือเริ่มนี่มือผมนะครับหม้อแปลงใหญ่นะครับผมค่าปลาสองสี่หกแปดสิบสองนะครับ ทรานซิสเตอร์ขางละยี่สิบคูนะครับขางละยี่สิบคูนะครับสองขางละ สองพัน วัตต์นะครับเนาะ นะครับตัวนี้สามารถขับ sub bass สิบแปด นิ้วนะครับถ้าเป็นดอกวัตต์บ่สูงพวก Challenger หกร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ได้อยู่ขางละสี่ดอกนะครับแต่ว่าถ้าเป็นพวก Challenger หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ ได้อยู่ขางละสามดอกครับหนึ่งแท่นนะครับรวมได้รวมครับได้ประมาณหกดอกถึงแปดดอกนะครับสิบแปดนิ้วนะครับตัวนี้นะครับขางละสามถึงสี่นะครับเนาะแล้วแต่วัตต์ลำโพงนะครับนี่ สภาพ ใส่ในแน่นๆครับ ครับใส่ในแน่นๆประกอบไม่นี่เกือบเกือบสามหมื่นนะครับนี่ นะครับเกือบเกือบสามหมื่นนะครับประกอบไม่ครับผม ตัวนี้นะครับมือสองนะครับขายตึกๆครับมือสองขายตึกๆนะครับรุดจำนำนะครับเนาะ มือสองขายตึกๆเลยนะครับ ผมขายเพียงนะครับผมตัวนี้นะครับ หนึ่งหมื่นสองพันบาทนะครับ ขายเพียงหนึ่งหมื่นสองพันบาทนะครับผมนี่ครับผมโอ้สวยงามครับหนึ่งหมื่นสองพันบาทเองนะครับ อ่าผู้ใดโอนเงินมานะครับภาคอีสานนะครับผมภาคอีสานภาคเหนือภาคใต้เอารถเอารวมกันเลยนะครับ ผู้ใดโอนเงินมานะครับผมส่งให้ฟรีนะครับหนึ่งหมื่นสองพันบาทนะครับผมรถจะจะส่งให้พร้อมนะครับราคานี้นะครับหาใส่บ่ได้อีกแล้วนะครับสำหรับ Power Amp สเปคซ้ำนี้นะครับเนาะไปเบิ่งเลยครับนี่ประกอบซื้อแตะหมอแอมหมอแป้งกับสิบ่เกือบเป็นหมื่นแล้วครับนี่ นะครับ ผมขายหนึ่งหมื่นสองพันบาทนะครับราคานี่สุดคุ้มครับ หมื่นสองพันบาทเองนะครับ อ่า Power Amp สามเส้นแล้วก็ เราก็อ่ะนะครับ แล้วก็อ่านี่นะครับฮอนนะครับจากคลิปที่แล้วนะครับเหลืออยู่นะครับ ประชาสัมพันธ์ต่อนะครับเนาะ อ่าฮอนนะครับของของอ่าโอบอ้อมนะครับผมมีสองตัวนะครับจากคลิปที่แล้วมีหกนะครับเนาะคลิปนี้เหลือสองครับผมขายอยู่ตัวละสี่ร้อยบาทนะครับสำหรับลำโพงฮอนนะครับเนาะ สำหรับผู้ใดอยากได้นะครับก็ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับกับผมได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็สิขอปิดคลิปส่ำนี้ซะก่อนนะครับเนาะสำหรับอ่าผู้ใดอยากได้หยังก็ รับชมนะครับรับชมคลิปนี้เราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามไว้นะครับผม สำหรับคลิปหน้านะครับเนาะ ก็มีมีของมาอีกแน่นอนครับคลิปหน้าแต่ผมก็สิมานะครับอัปเดตรีวิวให้พี่น้องได้รับชมกันอีกคือเก่านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับสวัสดีครับ